อืม
ไอเดนกรีดตามด้วย
เน้น
ปาปา
อ่าอืม ไปที่ออฟฟิศ ค่อยๆลูก
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะผ่านไปแล้วประมาณ สองสาม เดือนนะครับที่จัมโบ้ไม่อยู่กับเราแล้วนะครับ สิ่งที่มันหลงเหลืออยู่จริงๆแล้วจริงๆมันจะเป็นพวกความคิดถึง ก็คือเวลาเราเปิดดูรูปเก่าๆอะไรเงี้ย ก็แบบน้ำตาจะคลอกันแบบเวลาดูรูปแบบโบ้กำลังนอนหงายท้องกลิ้งที่สนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันชอบเด้งแบบ memory on this day ใช่ป่ะใน Facebook อะไรเงี้ยมันเด้งมาเป็นจัมโบ้อะไรเงี้ยก็จะแบบก็จะคิดถึงก็จะเห็นแบบความทรงจำเก่าๆที่เราแบบ อยู่ด้วยกัน เที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วก็ในวันนี้นะครับเราจะมาทำให้จัมโบ้กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยการฉายภาพไม่ว่าจะเป็น footage ภาพนิ่งหรือวิดีโอที่เรารวบรวมมาเนี่ยฉายเข้าไปที่สถานที่จริงๆที่จัมโบ้เคยอยู่ มุมจริงๆที่เขาเคยนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะนี่มันเป็นงานทดลองเลยอะว่าแบบ เออมันจะมันจะรู้สึกยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอา projector อะมาตั้งแล้วก็ฉายแต่ว่าน่าจะต้องฉายตอนมืดนะครับเพราะว่า projector มันจะสู้แสงไม่ได้เดี๋ยวหลังจากนี้พวกเราจะ เริ่ม set up อุปกรณ์รอนะครับ ตอนที่จัมโบ้ยังอยู่กับเรานะครับพวกเรารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหมาคือการดูแลสุขภาพร่างกายและก็ใจของเขาให้ดีที่สุด เอาจริงๆเวลาน้องป่วยครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ตลกเลยนะครับอย่างตอนจัมโบ้เองเนี่ยช่วงหนึ่งเขาก็เข้าออกโรงพยาบาลแบบที่เราเดาไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผมว่าการมีประกันสัตว์เลี้ยงติดตัวน้องๆไว้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆถ้าเราไม่ต้องกังวลถึงค่ารักษาในอนาคตที่เราเดาไม่ได้แล้วน้องๆก็จะได้รักษาพยาบาลกันอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
ปล่อยกูปล่อยกู
ไม่นิ่งเลยเดี๋ยวนะคะยกขาขึ้นมา
โอ้ ขอมือ โอ้โหสวยจังเลย
บังลูกบังบังค่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มืดละเป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับผม ตอนนี้เราเซต เครื่องฉายไว้ที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราจะ mirror ภาพจากจอโทรศัพท์ของเรานะครับ
ตื่นมากี่เช้าที่ฉันไม่ได้เจอเธอ ผ่านไปกี่คืนที่พบเจอเธอแค่ในฝัน คิดถึงเธอเหลือเกิน คิดถึงเธอมากกว่าวันไหน อยาากให้ความฝันนั้นกลายเป็นความจริง อยากให้ความจริงเป็นเพียงแค่ความฝัน คิดถึงเธอเหลือเกิน คิดถึงเธอมากกว่าวันไหน เธอยังรักกันอยู่ไหม เธออยู่ที่ใด ดาวดวงไหนบนฟากฟ้า บนโลกนี้หรืออวกาศ ไม่ว่าไกลเท่าไร ฉันจะตามไปหา
มันเหมือนเกินไปอ่ะพี่ยอด <laughs> มันเหมือนเกินไปอ่ะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ร้องไห้คิดว่ามันแบบเออคงเป็นภาพเฉยๆคงไม่ไม่อะไรมาก แต่พอเห็นกูตาเดินไปหาแล้วแบบ โอ้มัน คือมันคิดถึง เหมือนมันเดินกลับมาอีกรอบนึงเลยอะ
ยืนมองแป๊บหนึ่งแล้วเหมือนจะเดินไปดมพยายามหาแบบโอ้โห โคตรคิดถึงอะ
เวลาเห็นจัมโบ้ใช่ไหมกูต้ามันจะเดินไปหา
อืม ใช่
เดิน
ไปเลียปากเลียหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเห็นจัมโบ้โผล่เงี้ยต้าก็เดินไปอีกครั้งหนึ่งนี่ขนลุกหมดเลยนะคือเอาจริงๆฉาย projector เนี่ยเฉยๆนะ
อืม
แต่พอหมามันรู้สึกถึงกันอ่ะมันเห็นกันแล้วมันแบบมันมัน โอ้โหช็อตนั้นคือแบบ
ยังคิดถึงอยู่ตลอดอะน้องยูก็เวลาเดินผ่านตรงรูปตรงนี้น้องยูก็จะคอยแบบเอาดอกไม้มาเปลี่ยนให้
เออ เออ
พยายามเปลี่ยนให้ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาจริงๆมันก็ทำให้รู้สึกว่าใกล้เคียงกับการกลับมา
ใช่
มากเลยเนาะรู้สึกว่ามันใกล้ใกล้เคียงแบบ
มาก แค่ได้เห็นก็แบบอุ้ยมันมีความสุขแล้วอะ
เออเหมือนมันมองเราอยู่
ได้เห็น ใช่
นี่ไม่เห็นพี่โบปะ เออพี่โบกินข้าวดิ
นี่สนิมก็ได้กลิ่นความเศร้าของพวกเราความคิดถึงความ
เดินเลียทุกคนเลย
อืมเป็นห่วงแล้วก็เมื่อกี้ก็คาบบอลไปไปให้แววด้วยนะครับ
คิดถึงเธอ เหลือเกิน
ถ้าเดิน โอ้
คิดถึงเธอ
อืม เสียงมาเลยแล้วโดยสามตัวหลัง
ตัวประกอบ
คิดถึง
โอ้โห
รักจัมโบ้จริงสักลายจัมโบ้เลยกลางหลัง
เหลือเกิน
เราไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายที่เราทำอะไรบางอย่างให้เขาไม่เต็มที่ เรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับเขามากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนรู้ว่าถึงแม้ว่าอายุของหมามันจะมีประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเราฟีดเวลาให้กับเขาแบบอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ติดค้างอะไรเลย เราเลยรู้สึกว่าเรารับเขาแล้วก็ส่งเขาได้อย่างเต็มที่ครบถ้วนจริงๆนะครับ และถึงแม้ว่า Pet Friend Insurance จะเป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับ แต่พวกเราก็อยากจะขอบคุณที่ให้โอกาสเราได้ทำวิดีโอระลึกถึงจัมโบ้กันนะครับ คือมันเหมือนจริงมาก พวกเราแล้วก็หมาเนี่ยรู้สึกได้ ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่การมองไม่ได้สัมผัส แต่เราก็รู้สึกดีจริงๆ แล้วก็อยากจะบอกผู้ติดตามทุกคนนะครับว่า Pet Friend Insurance เป็นประกันสัตว์เลี้ยงที่น่าสนใจแล้วก็โอเคเลยนะครับ ลองเข้าไปดูใต้ลิงก์ด้านล่างนี้กันได้นะครับ อ่าโอเค เปิดไฟได้ เย้ เก่งมาก เก่งมากเลย
ไอ้นิม
เดม
ชอบเล่นผ้าม่าน
ไม่ได้อยู่ข้างหลังพี่โบไม่ได้พี่โบไม่ได้อยู่ข้างหลัง
มันเหมือนมากเลยอะ
ไม่ว่าไกลเท่าไร
โอ้โหนะ
ฉันจะไป
โอ๊ย นิ่ม นิ่มมา
เฮ้ยมาด้วยว่ะ โอ้โหมาด้วยว่ะ อ่ะลุกพอแล้วลุกหนิม
นิ่ม
หนิมออกมาฝังเออ